คันว่าไม่ทุกคนหลันบ่สามารถที่จะทำเรื่องดีๆแบบนี้ได้เลยต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เอ็นดูหลันนะคะ เป็นเจ้าไดพี่น้องใช่ขอบคุณแม่ๆขอบคุณพี่ๆนะคะ
ขอบคุณแม่แม่บ้านโฮมฮัก
ที่ ไม่ว่าหลันจะทำอะไรทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุนดีใจหลาย ๆ ค่ะ ขอให้ทุกคนได้บุญกันทั่วหน้านะคะ มีความสุขเฮงๆมันๆสู้ผู้สู้คนค่ะ
จบพอดี
ฮะ
บัตรสุดท้ายมาโอ้ยเอาเงินบาท แก
แมน
อ่านมันสิออกไปเตะโดนนี่ต้นได้น้อยๆ มันนั่งเอียงให้เขาเดี๋ยวมันยังไง
พี่น้องพี่น้องมา
มา
อย่ามาฝ่า
ให้ร้านไทยซอยวะ
ไทยมันหอน
บ่ค่ะ
พี่ถ่ายเอาคนในคนในฝากได้ใน
เล็กมาถ่ายภาพนิ่ง เราโทรศัพท์กับพี่หลันนะ
ไม่บังเนาะ แต่มันร้อนเพราะว่า
เป็นยังไงเนี่ย
รู้สึก ดีมากๆเลยนะคะเพียที่เหลือนะคะนี่ก็เป็นต้นอ่อนนะคะ โอ้ยขอบคุณหลายๆนะค่ะ ไปเอาไปเขาโฮม
ไปเขาเกมเพื่อน
อะ
ไปไปไปลูกไป